สวัสดีครับผมเป็นน้องที่ฮักจุผู้จุคนครับอ่ะครับมากินข้าวด้วยผมเน้อครับวันนี้ผมได้เนี่ยเมนูเมียงเมียงมาฝากผมแม่พี่น้องเห็นแล้วเน้อครับเอาครับ ผมแกงมะแตงนะครับหรือว่าแตงกวาใส่หมูครับผมแม่พี่น้องครับ แตงกวาหรือว่ามะแตงก็เนี่ยได้หลายเมนูนะครับตึงพัดตึง แกงตึงกับน้ำพริกก็ได้นะครับกับสดนะครับแต่นี่หั่นเป็นคำๆครับเหมาะๆเนี่ยครับจะได้ความหวานจากมะแตงได้ความหวานจากหมูครับลงยาผลนะครับได้ผักปอมมากับด้วยครับอ๋อได้พริกมากับด้วยนะครับ เสริมความเผ็ดเข้าไปครับพ่อแม่น้องเอาขยับเข้าใกล้มันหน่อยอ้อโตโตเหมาะเหมาะเนื้อครับมือนี้มือนี้ครับ มือนี้ครับนี่ครับเอาสุดโหดนะครับนี่ครับหัวหน้าตาครับ อืม อืม อ่ะครับมากินด้วยผมครับ อืมมือหม้อนะครับเนื้อเราไปก่อนเลย อืม อืมอืมได้ความหวานจากแตงครับ แตงก็ปลูกเองที่สวนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อืม หวานหวานครับ กับผักปอมด้วยครับมะมะหอมหอม ลองกำใหญ่ครับ เอ้ย แกงมาแตงใส่หมูครับ อืม อืม ได้ความหวานจากมะแตงครับมะแตงใหม่ๆครับเก็บจากสวนมาครับ เอาเนื้อลงไปเลย พ่อแม่พี่น้องก็ลองพิจารณาดูนะครับ มะแตง หรือว่าแตงกวานะครับ ทำได้หลายเมนูครับ หลายอย่าง เอาเนื้อลงไปเลย พอหน้าตาครับ แกงมะแตงใส่หมูครับ หยอกครับหยอก อืม เหมาะเหมาะครับ สุดยอดครับ ลองเนี่ยผลเลยครับผมแม่พี่น้องครับ มาแต่งกันเนี่ยได้หลายเมนูครับ อ๋อต่อ ลูกโดดเล่นงานครับ น้ำตาย่อยเลย บ่เผ็ดกับบ่ล้ำนะครับ อืม โตโตเผ็ดครับ ลองยาพอนะครับ <coughs> สวยไปตินเป็นกำเป็นกำหมด อืม โอ้โหครับ เละเละนะครับถ้วยนี้ครับ <coughs> ลูกโดดเล่นงานครับเผ็ดเผ็ด อ่าอิ่มให้ก่อนครับ <coughs> มาเต็มถ้วยครับกินหมดครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ทุกคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับจะได้ก็จะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ นี่ที่ป้ากิน แกงมะแตงใส่หมูครับหรือว่าแตงกวาใส่หมูครับประกาศที่ไหมครับขอบคุณครับ